ค่ะคลิปนี้ มาสอนทำเวลา ซิป มันแตกออกเป็นแบบนี้นะคะนี่ แสดงว่า ซิปตัวเนี้ย มันหลวม รับปากน้องๆ หลายทีแล้วว่าจะสอน จะทำคลิปสอน เพราะเวลา ซิปกระเป๋าหรือซิปอะไรก็ตามที่ แตก น้องๆก็จะคอยให้เรา ช่วยทำ เขาบอกเขาทำกันไม่ได้ทำกันไม่เป็น ทีนี้ก็จะมาทำคลิปให้นะคะ อุปกรณ์ คีมแบบนี้เขาเรียก middle holder คีมค่ะคีมพวกนี้ค่ะ ผู้หญิงมีติดบ้านก็บ้างก็ได้นะคะนี่ค่ะแล้วแต่ว่าเล็กใหญ่ ไม่มีจริงๆ ก็ตัวนี้ได้นะคะตัวกลม หรือตัวนี้ ขอให้มันปากแหลม ใช้ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ไขควง ปากแบนนะคะตัวเล็ก แบบไหนก็ได้ ค่ะ อันนี้เป็นถุง ซักผ้าซักเสื้อในสตรีนะคะ ตัวนี้มันแตก เราแก้ง่ายๆค่ะ ดันมันไปให้สุดตรงนี้ก่อน ด้านนี้หัวซิปด้านนี้ ตุดซิป ด้านตุดมันเนี่ยค่ะ เราใช้ตัวนี้ คีม สอดเข้าไปข้างใต้ ทั้งสองข้างนะคะด้านล่างด้านบน ตัวนี้พอดีมันอยู่ ชิดเกินไป สอดเข้าไปด้านใต้อย่างเงี้ยค่ะ มันมีสองข้างเห็นไหมคะ หนีบตรงนี้นิดนึง หนีบตรงนี้นิดนึง ข้างบนนิดนึง แล้วก็ลองรูดดู ค่ะเห็นไหม ลองรูดหลายๆครั้งนะคะ รูดให้สุดเลย สำรวจดูนะคะว่าเวลาเราดัน จากไปถึงจุดเริ่มต้นเนี่ยอย่าให้มันเขย่งกันก็คือให้มันเท่ากัน แล้วลูดดูอีกทีหนึ่ง ค่ะ ให้มันเรียบนะคะ ให้มันตรงกัน ฟันซิปต้องไม่เขย่งกัน ให้มันขบกันแบบนี้นะคะ แค่นี้ค่ะเสร็จแล้ว ง่ายนิดเดียวเคล็ดที่ไม่ลับ ผู้หญิงเราก็ทำได้นะคะทำเอง เอาไปจ้างเขาก็ได้ แต่ดูสภาพซิปแล้วมันยังใช้ได้นะคะ เพราะว่าที่มันหลุดเพราะด้านนี้ค่ะมันขาดออกจากกัน ตรงนี้ไม่ได้เสียเหมือนกับตัวนี้ ตัวนี้ที่มันหลุดออกมาจากกันได้เพราะว่านี่ด้านบนนี้ตัวซิปมันขาดนะคะ เราก็จะแก้โดยวิธี ใช้ปากแบน ค่ะ อันนี้หัวซิปนี่ก้นซิปค่ะเหมือนกันเมื่อกี้ที่เราบีบเข้ามาให้มันแน่น เราก็บีบตรงนี้คือตรงนี้ ทีนี้เราจะให้มัน ง้างออกจากกันนิดหนึ่งค่ะเสร็จแล้ว เราก็จะเอามาใส่ตรงนี้ตรงที่มันหลุดเนี่ยค่ะ เริ่มจากตรงนี้นะคะ ใส่เข้าไปเลย ดูซิว่า อ้าพอไหม นี่ค่ะ ดันให้มันกลับเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็ลากให้มันมาถึงต้นเลย นี่ค่ะดันให้มันไปถึงริมสุด ริมสุดนะคะ โอเค ก็ทำเหมือนเมื่อกี้ค่ะ เมื่อกี้เราสอดอย่างนี้ใช่ไหมตอนนี้มันเกะกะตรงนี้มันเข้าไม่ได้แล้วก็มาเข้าตรงหัวเนี่ยค่ะ อันหนึ่งอยู่ข้างล่างอันหนึ่งอยู่ข้างบน หนีบตำแหน่งเดียวกันเลย ตรงนี้นะคะ บีบลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะได้ละ ทีนี้เราต้องมาระวังแล้วล่ะค่ะว่าถ้าเราลูดไปจนถึงข้างบนสุด มันก็จะทำให้หลุดออกจากตรงนี้อีก แล้วก็มาเย็บล็อกตรงนี้เลยก็คือลูดให้เต็มที่ให้มันมาอยู่แค่นี้ มันก็จะไม่หลุดแล้วค่ะและข้างล่างนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เคล็ดไม่ลับชิ้นที่สอง ซ่อมเองนะคะคุณแม่ผู้หญิงทั้งหลาย ใช้ตัวช่วยค่ะ บางคนใช้ตัวสนเข็มไม่เป็นนะคะง่ายๆ ของพวกนี้ต้องมีติดที่บ้านนะคะ จริงๆทำตรงนี้เราใช้ด้ายยีนก็ได้นะคะมันจะเส้นใหญ่ ถ้าเราใช้เส้นเล็กเนี่ย ใช้2ทบนะคะ ทำตรงนี้ให้มันเป็นปมใหญ่ๆ เพื่อเป็นการล็อกไม่ให้ซิปขึ้น ให้มันเป็นปมใหญ่นิดนึงค่ะ เพื่อไม่ให้ ตัวซิป ผ่านไปได้ นี่ค่ะ มันจะล็อกแบบนี้นะคะ มันจะไม่ขึ้นละขึ้นไม่ได้ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้ว เคล็ดที่ไม่ลับชิ้นที่สอง